เคล็ดลับการตกสาวของพี่ป้องนะคะ พี่ป้องก็จะเยี่ยวไปร้องไป เยี่ยวไปร้องไป เพื่อจะได้ให้สาวหันมาสนใจ แต่สาวไม่สนใจค่ะ สาวกินหญ้าอยู่ เห็นไหมคะ ลูกเด็กเล็กแดงก็ไม่เข้าใกล้ เพราะว่าเธอตัวใหญ่กว่าเขาไง เขาก็เลยกลัว เขาเลยไม่เล่นด้วย แล้วก็จะร้องไห้คร่ำครวญหาเขา นี่แหละบอกแล้วในป่ามันอยู่ดีๆ อ่ะ เธอดันไปทำให้คอกเขากระเจิงอ่ะ เขาก็เลยไม่รักเธอเลยเห็นไหม บ่นตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะ เขาก็ไม่เข้าใกล้เธอแล้วล่ะ ดูสิ <laughs> ดูดิ ดูความอันธพาลของเธอนะ ดูนะ ดู โอ้โห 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 ดมสาว ดมสาวจ้า รักสาวแต่สาวไม่สนใจ ความ